นี้เราอยู่กันที่วัดศาลพันท้ายนรสิงห์นะคะ ก็คือวันนี้จะมาสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดนคร เฮ้ยไม่ใช่ดิ จังหวัดสมุทรสาครมาดูบรรยากาศของวัดว่าที่นี่ใหญ่มาก ไม่รู้จะได้ยินเสียงไหมนะ เพราะว่ามีเสียงแบบโฆษกเขาประกาศ เราก็สงสัยว่าทำไมถึงมีรอยสีขาวๆแต่เราเข้าใจแล้วสวยมากใหญ่มาก ตอนนี้เรากำลัง เสี่ยงโชค ไม่ใช่ เสี่ยงโชคแบบก็อยากลองทำนะอยากรู้ ไม่เคยทำ ก็คือมีแม่เป็นผู้ทดลองก่อน เป็นแนวทาง แล้วเดี๋ยวเราค่อยทำตาม โอเค ถ้าแบบมากับคุณพ่อคุณแม่ก็น่าจะชอบนะคะ ต้องเก็บไว้ทำ ค่ะ มีตลาดด้วย ใหญ่มาก
ของขายเยอะแยะเลย
ใช่
ไปหาของกินกันต่อที่ตลาดน้ำพุมหาชัยไม่มั่นใจนะคะว่าเรียกชื่อถูกหรือเปล่า ทุกคนดูนะ ที่นี่คือของกินน่ากินเยอะมาก แวะเกือบทุกร้านอะทั้งของคาวของหวานครบจบที่นี่เลยค่ะ ซึ่งตลาดนี้นะคะ เขาจะตั้งอยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนอนุบาลสมุทรสาคร เดินทางไม่ยากเลยค่ะ ร้านนี้เราสนใจเป็นขนมปังจิ้มโก้นะคะ ทุกคนอยากรู้มันเป็นยังไงก็เลยลองสั่งกันมาดู
เยอะมาก เยอะแบบเยอะมาก นี่นะครับ หอมมาก คือจะต้องเดินกลับมาซื้อซ้ำ ขนมหวาน <laughs> โอเค แยกไส้อั่วค่ะ
มาที่ไฝไอศครีม ร้านนี้ขอแนะนำนะคะ ถ้าใครอยากหาของหวานที่สมุทรสาครต้องร้านนี้เลย เมนูหลักๆเขาก็จะเป็นจากไอศครีมนะคะ เรากับน้องนะคะ สั่งเป็นไอศครีมปั่นสไปซ์บอกเลยว่าเด็ด
ก็ที่เขาได้เป็นเพราะลูกหลานเขาได้เป็นไอ้นี่ไง เออ ใช่
เราก็สั่งไอศครีมมาด้วยนะคะทุกคน
อร่อยจริง อืม ไอติมหอมมาก มันไม่เหมือนที่อื่นอะ
แล้วก็แวะมาปิดจบวันด้วยมหาชัยใจดี มูดร้านนี้คือดีมากก็คือมานั่งจิบมานั่งกินมาอะไรชิลๆก็คือที่นี่ได้เลยมาเป็นแบบ community ที่มาพูดคุยกับเพื่อนๆได้เลย ก๋วยเตี๋ยวโรงรถนะคะ ร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่เราอยากจะแนะนำ คือเมนูเขาเยอะมากเราสามารถมายืนจดอาหารตรงนี้ได้เลย
เขาจะให้เรามาจดเมนูก่อนนะคะ ซึ่งเมนูเขาเยอะมาก
มาแล้วนะคะ อาหารที่เราสั่งจะบอกว่าอร่อยทุกเมนู มาต่อกันที่ก๋วยเตี๋ยวป้าบ้วยนะคะ ร้านนี้จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว local ที่อยู่ในตลาดเลย ปกติก็จะเห็นป้าบ้วยเขาเป็นคนทำนะคะ แต่วันนี้เขาไม่ได้เป็นคนทำเองก็จะเป็นคนอื่นทำแทน แต่ว่ารสชาติก็โอเคนะคะ หมูอบที่นี่เขาดีมากๆ
ได้ ได้
อยากกินน้ำเย็นๆค่ะ ร้านนี้ก็บังเอิญเจอแต่ว่าประทับใจมาก คือแบบทุกคนเขาน่ารักกันมากเลยอะคือน้ำเขาถุงใหญ่มาก
แล้ว นี่นะคะ เราอยู่กันที่
ก๋วยเตี๋ยวเอ้ยไม่ใช่ อะไรนะติ่มซำเฮ้ย
โรงเตี๊ยมเฮ้ย
เออโรงเตี๊ยม
โรงเตี๊ยมสามร้อยเฮ้ย
โรงเตี๊ยมติ่มซำไง โรงเตี๊ยมติ่มซำสามร้อยห้อง
ติ่มซำสามร้อยห้อง โอเค
มาถึงที่ร้านนะคะ เขาก็จะให้เราเลือกอาหารในตู้ค่ะ แล้วเราก็เอามาให้เขานึ่งได้เลย อันนี้นะคะเราสั่งเป็นเซตชาดอกไม้ เขามีอาหารตามสั่งให้เราสั่งด้วยนะคะ สามารถขอเมนูเขามาดูได้เลย นี่ก็เป็นหน้าตาอาหารคือน่ากินมาก และจะบอกว่ามันอร่อยทุกเมนูทุกคนคือมันดีมากดีจนแบบต้องซ้ำมาร้านเนี้ย
มีแบบเกมให้เราเลือกเล่นด้วยนะคะสำหรับใครมากับเพื่อนกับแบบว่า เออ มีลูกมีเล็กมีเด็กแดง นี่ค่ะเช้านี้เราจะมากินข้าวกันที่มหาชัย
จริงๆ วันนี้เราตั้งใจจะมากินเป็ดย่างนะคะ แต่ว่ามาถึงก็หมดแล้วก็เลยแบบสั่งเป็นเมนูอื่นแทน รสชาติดีเลยนะคะทุกคน
เอาไหมเอาดิ ร้านลูกโขนะคะ ตึมตึมได้แล้ว
ปิดท้ายด้วยลุงโกโอวัลตินดิบ ซึ่งเราอยากกินมานานมากเรามาสองสามรอบแล้วก็คือไม่ได้กิน ครั้งนี้ได้กินแล้วเย้ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สมุทรสาคร